สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้อยู่ในดงรถไถนะ เข้ามาในโซนโรงรถนะครับอ่ะโซนนี้ก็จะจอดอ่ากันอ่าเป็นโรงที่อ่าโรงที่สองนะครับโรงนี้ก็จะจอดกันอยู่ประมาณอ่ะเกือบห้าสิบคันนะครับ เกือบห้าสิบคันเลยนะครับ มีรุ่นไหนมั่งนะครับ มีคันไหนมั่ง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันนะครับอ่ะเริ่มต้นจากหัวแถวเลยนะครับ คันที่ถูกสุดในร้านนะครับ สามหมื่น บาท โอ้ยมีรถคันที่ถูกสุดในร้าน สามหมื่น บาทด้วย อ่ะก็อ่ะอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้นะครับ บางคนก็บอกว่าเอาถูกสุดๆเลยยิ่งถูกยิ่งดี <laughs> จริงๆแล้วถูกนะครับ ถูกมันก็ไม่ได้ดีนะครับ มันก็อาจจะแฝงไปด้วยสภาพที่มันเก่านะครับ มันก็จะเป็นสภาพที่อ่าไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับ ใครอยากได้อ่ารถที่ใช้งานได้นะครับ เราต้องเลือกสภาพที่มันดีนะครับ สภาพที่มันเอาไปทำงานได้เลยอ่ะคันที่ถูกสุดในร้าน โอ้ยมาจอดอะไรอยู่ตรงนี้ละไอ้หนูเอ้ย <laughs> อ่ะเป็นน้ำจิ้มนะครับอ่ะสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าพันบาทอ่ะลดวันนี้ลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เหลือสองหมื่นห้าพันบาทนะอ่ะเครื่องดีเกียร์ดีวิ่งได้ปกตินะครับ แต่ก็เก่าตามอายุอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่มีนะครับ เข้าใจตรงกัน แอล สองสอง นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นคูโบต้านะ เก่าญี่ปุ่นนะครับ มาอยู่ในบ้านเรานานแล้วล่ะ จนเขาไม่ใช้แล้วอ่ะจาก สามหมื่นห้าพัน บาท เหลือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ขนย้ายเองนะครับ เครื่องยังใช้ได้ปกติอ่ะคีบอ้อยนะครับ คีบอ้อยนะ ถึงฤดูกาลคีบอ้อยแล้ว คันนี้พร้อมคีบอ้อย สองแสนเก้าหมื่น บาทนะ ใครมองหาอยู่รถคีบอ้อยนะ ซื้อเฉพาะคีบถ้าเป็นของใหม่ เฉพาะคีบก็ตัวนึงก็จะ สองแสนละ อันนี้ สองแสนเก้าหมื่น บาทได้ทั้งรถทั้งคีบนะ อ่ะ อ่า สามสิบเก้าแรง สามสิบเก้าแรง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ศูนย์บาทนะ อ่ะ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกติสภาพพร้อมใช้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะรีวิวให้ดู อ่ะ แปดห้าสี่ศูนย์ อ่ะ จอดข้างนอกแล้วสวยไหมล่ะ <laughs> อ่ะ ใครอยากได้คันนี้นะครับ อ่ะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ไม่ขาย จะขาย ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ใครสนใจใครอยากได้ ห้าแสนหกหมื่น บาท เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะ อันนี้คือตัวอย่าง คือ อ่า ตัวอย่างนะ อ่า คันถัดไปก็ราคาเดียวกันนะครับ อ่า มีอยู่ สาม คันนะครับ มีจอดข้างนอก แล้วก็นี่ แล้วก็ อ่า นี่ อ่า นี่อยู่ไหนล่ะ <laughs> อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เอ็ม แปดห้า นะครับ มีทั้งหมด สาม คัน ราคา ห้าแสนหกหมื่น นะครับ อ่า เป็นราคาที่ขายไม่ได้บวกกำไรนะครับ อ่า ขายเฉยๆนะ อ่า เอ็ม แปดแปด ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น ดาวที่ หนึ่งแสน นะ อ่า นี่สวยนะ เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว อ่า อี เอฟ เจ็ดสิบสองแรง คันนี้ก็ยางใหม่สี่เส้น สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ อ่า ก็ไล่ราคาไปไวๆหน่อยนะ รถมันเยอะนะครับ เอฟ ซี ที่อยากได้คันไหนให้ถามมาอีกรอบนะครับ อ่า อันนี้ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สองแสนเก้าหมื่น เรามีหลายคันเลย คันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่น คันนู้นก็ สองแสนเก้าหมื่น นะ สวยทั้งคู่นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่น นะ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่า อันนี้ก็ต้องไปเก็บงานเอานะ รถนานแล้ว เครื่องดีเกียร์ดี ทำงานได้ปกติ แต่เก่า เก่า แล้วก็เก่ากึกเลยนะ <laughs> ลองดูนะครับ บางทีรถที่มันเก่าก็อยู่ในงบประมาณลูกค้านะครับ อ่า เสี่ยอ้วนก็จะแจ้งสภาพให้ เอฟ ซี ได้รู้กันว่ามันประมาณไหนนะครับ อ่ะ อันนี้ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง อาร์ นะครับ R คือตัวล่าสุดนะ คันนี้ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาท สิบเจ็ด ชั่วโมงนะ ถ้าบอก สิบเจ็ด มันแพง เราก็เลือกคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะสวยเหมือนกัน คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ เป็นราคาที่จัดโปรมีส่วนลดลงมาแล้ว สี่หมื่น บาทนะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ นี่ สามห้าเจ็ด เอ นะ อ่ะ หรือไม่ก็คันนี้ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนดูให้นะ รถสวยๆนะเยอะนะครับ เยอะนะครับ แต่บางทีเสี่ยอ้วนก็จำราคาไม่ได้ อ่ะ อันนี้ ห้าแสนแปดหมื่น บาท มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะ อ่า ห้าเจ็ด เอ อันนี้สวยเลยนะครับ มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะครับ เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าห้า มีสองคัน อันนี้จะเก่าตามอายุนะครับ สามแสนเก้าหมื่น แล้วก็ใหม่มากๆนะครับ อ่า หนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงก็อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ครับ ต่างกันเกือบแสนนึงนะครับ แต่สภาพต่างกันเยอะอยู่ เอ็ม ยู ห้าห้า มีสองคัน อันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่น อันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่น นะครับ อ่ะ ราคามันก็มีถูกมีแพงค่ากันนะคุณลูกค้า อ่ะ <laughs> บางท่านก็ อ่า ดูคลิปไม่จบนะครับ มาดูเจอคันแพงก็จะตกใจ <laughs> ดูให้จบนะครับ มีทั้งถูกทั้งแพงคละกันนะครับ อ่ะ อันนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ คันที่ถูกสุดในร้านนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สามห้าเจ็ด เอ นะ ถูกสุดในร้าน สามแสน อ่า สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า คันนู้นก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ มีทุกราคาทุกสภาพคละกันนะครับ อ่ะ คุณลูกค้าสนใจก็มาลองดูมาลองขับนะครับ ชอบคันไหนก็อุดหนุน อ่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไม่ชอบก็ อ่า มาแวะทักทายได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็นิวฮอลแลนด์นะครับ อ่ะ คันที่ว่าชั่วโมงน้อยๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะครับ จอดอยู่ในร่มนะ อ่ะ ถุง ถุงหุ้มเบาะก็ไม่ได้เอาออก อันนี้สาม อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ อันนั้นสี่ร้อยนะครับ สวยทั้งคู่เลย อ่า สี่แสนแปด สี่แสนเก้า อ่ะ ตัวนู้นมันด้อยกว่านิดนึงก็ปรับราคาลงให้ อันนี้สี่แสน โอ้ โทษที อันนั้นต้อง สี่แสนห้า เนาะ เพราะมันมีส่วนลดให้ อันนี้ต้อง สี่แสนหก อ่า เพราะว่าจากปรับจากราคา สี่แสนเก้า ลงมานะครับ ใครอยากได้ New Holland ที ที สามจุดสี่ศูนย์ พัดนะครับ ตัวนี้เห็น เอฟ ซี แจ้งมาบอกว่า สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่า แจ้ง เอฟ ซี แจ้งลูกค้า อ่า ที่รักทุกท่านนะครับ อ่า บางทีเสี่ยอ้วนจะตอบ อ่า ข้อความช้าหรือบางทีไม่ได้ตอบ อ่า ลูกค้าสนใจอยากซื้อสดอยากผ่อนนะ ให้โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ เสี่ยอ้วนทำงานคนเดียวเป็นเซลล์นะครับ เป็นเจ้าของร้าน เป็นคนหารถเข้า เป็นคนอ่า เช็ครถอ่ะเป็นทุกอย่าง <laughs> ในกิจการนะครับอ่าเป็นทุกอย่างในกิจการอ่าก็เลย อ่าเวลาตอบโทรศัพท์ก็จะน้อย เวลา อ่ามาไล่ดู ว่าลูกค้าโทรมาไหมอ่าตอนลูกค้าโทรมาเนี่ยรับอยู่ ไล่ดูว่าลูกค้าอ่าถามมาใน YouTube ว่ายังไง ถามมาใน Facebook ว่ายังไงจะช้านะครับอ่าก็ขออภัย เอฟ ซี ขออภัยลูกค้านะครับ บางท่านก็จะคอมเมนต์ด่าเสี่ยอ้วนบอกว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยอ่า เน้นเน้นโพสต์ไม่เน้นตอบ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ เนื่องด้วยทำงานคนเดียวจริง ๆ นะครับ เนื่องด้วยทำงานคนเดียวจริงๆ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า อ่ะใครสนใจใครอยากได้อ่ะอันนี้จัดโปรอยู่ สี่แสนแปดหมื่น อ่ะ แอล สี่สิบ อ่ะอันนี้จัดโปรอยู่ สองแสนแปดหมื่น นะครับอ่ะมีทุกคันทุกสภาพทุกราคานะครับ ใครอยากได้เซ็ตสวยเลือกเซ็ตสวย ใครอยากได้ถูกถูกเลือกถูกถูกนะ รถเซ็ตสวยมีให้เลือกมากมายมากกว่าร้อยคัน นี่ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า คันสวย อันนี้ สี่แสนแปดหมื่น นะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะใครสนใจเรื่องไหน ใครอยากซื้อสด ใครอยากฟรีดาวน์ใครอยากผ่อนอ่ะให้โทรมาดีกว่านะ ให้โทรมาดีกว่า บางทีตอบแชทอ่ะ ตอบแชทอ่าหรืออ่าถามมาในข้อความบางทีเสี่ยอ้วนจะตอบช้านะครับ ก็ขออภัยนะครับ เนื่องด้วยทำงานทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เถ้าแก่ยันลูกน้องนะครับ ทำทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ